กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ กลับมากันต่อเนื่องเลยผมกับการอัปเดตภารกิจเสริมตัวใหม่ล่าสุดได้เวลาช่วยปาร์คตามหาน้อง Urban กันเลยผมก็เป็นหนึ่งในภารกิจตัวใหม่ที่หลายคนเนี่ยถามพลิงมาค่อนข้างเยอะว่าต้องทำยังไงผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมารีวิวในส่วนภารกิจตัวใหม่ตัวนี้กันก็มาดูกันเลย สำหรับวิธีการทำกิจกรรมตัวใหม่นี้ผมหลักๆเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเก็บไอเทมทั้งหมด สอง อย่างด้วยกันผมเพื่อแลกในส่วนไอเทมของรางวัลหลักที่จะมีทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกัน ไอเทมอย่างแรกผมจะได้จากการแก้ไขปริศนาที่เป็นตัว puzzle ผมก็จะมีรูปภาพทางด้านซ้ายมือมาพอเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของการทำกิจกรรมมินิเกมเล็กๆน้อยๆผมให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้ โดยวันหนึ่งครับผมเราสามารถทำได้สูงสุดทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกันนะผมก็จะให้โอกาสฟรี สอง ครั้งและอีกหนึ่งครั้งเนี่ยเพิ่มเมื่อเราทำการให้เพื่อนเข้ามาช่วยเหลือกันได้ โดยกิจกรรมครับผมการกดในแต่ละรอบจะใช้ระยะเวลาเนี่ยไม่เกิน ห้า นาทีด้วยกันผมวิธีการเล่นก็ให้ทำการต่อจิ๊กซอว์เป็นภาพที่สมบูรณ์แบบพอภาพสมบูรณ์เมื่อไหร่ผมตัวเกมเนี่ยก็จะเด้งในส่วนของของรางวัลมา หนึ่ง ชิ้นต่อ หนึ่ง รอบ ถัดมากับของรางวัลอย่างที่สองครับผมกับชิ้นส่วนสายลับ อันนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวภารกิจเสริมให้เราสามารถแยกมาทำกันได้ผมหลักๆก็จะมีเล่นในโหมดของ เอ็ม พี หรือโหมด บี อาร์ สิบ แมตช์ออนไลน์ครบ หกสิบ นาทีได้ เอ็ม พี ห้า ครั้งโหมด เอ็ม พี อยู่รอด สามสิบ นาทีโหมด บี อาร์ เข้าสู่ล็อกอินระบบ เจ็ด วันฆ่าผู้เล่น สิบ คนด้วย score streak ทำ damage สามพัน ในโหมด บี อาร์ แล้วก็ฆ่าผู้เล่นด้วยปืน sniper ในโหมดของ บี อาร์ ยี่สิบ คนนะผม ก็จะได้เหรียญไอ้ส่วนนี้เนี่ยมาช่วยในการปลดล็อกในส่วนไอเทมพิเศษ โดยจำนวนสูงสุดของตัวเหรียญสายลับผมจะได้ทั้งหมด แปด เหรียญด้วยกันนะ ในส่วนของรางวัลของกิจกรรมนี้ผมมันจะมีในส่วน bundle ให้เราเนี่ยแลกได้ทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันผมก็เป็นรางวัลที่ หนึ่ง รางวัลที่ สอง แล้วก็รางวัลใหญ่ รางวัลที่หนึ่งก็ผมจะใช้ชิ้นส่วนปริศนาเนี่ยทั้งหมด หก เหรียญ และก็เหรียญสายลับ สาม เหรียญ รางวัลที่สองจะใช้ชิ้นส่วนปริศนา สิบสอง อัน แล้วก็เหรียญสายลับ ห้า อัน และอย่างสุดท้ายผมรางวัลใหญ่จะใช้ชิ้นส่วนปริศนา ยี่สิบ อัน และก็เหรียญสายลับทั้งหมด แปด เหรียญ ในส่วนของไอเทมแก้ไขปริศนาผมที่ได้จากการทำภารกิจ puzzle เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเพียงพอต่อการทำทุกอันอยู่แล้วไม่มีปัญหาผมแต่ปัญหาก็คือในส่วนของเหรียญสายลับเนี่ยตัว quest บังคับว่าให้สูงสุดเพียงแค่ แปด เหรียญเท่านั้นผมเพราะฉะนั้นในเรื่องของการแลกรางวัลมันจะมี สอง ทางเลือกให้เราผมและทางเลือกแรกก็คือ แลกของรางวัลสูงสุดจะได้เป็นรางวัลที่ หนึ่ง แล้วก็รางวัลที่ สอง รวมกัน หรือทางเลือกที่ สอง คือแลกได้เพียงแค่ของรางวัลใหญ่เพียงแค่เซตเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะแลกเก็บเหรียญเนี่ยควรที่จะคำนึงในส่วนนี้ก่อนแลกของรางวัลด้วยนะว่าเราเนี่ยอยากได้ไอเทมฝั่งไหนมากกว่ากันหรือว่าตัว bundle ไหนมากกว่ากันนะ ในส่วนรายละเอียดของของรางวัลผมสำหรับเซตที่หนึ่งเนี่ยก็จะประกอบด้วยปืน เอส สามสิบหก มีดลายใหม่ผมแล้วก็ระเบิดมือลายใหม่ทั้งหมด สาม ชิ้น ของรางวัลในเซตที่สองครับผมก็จะประกอบไปด้วยปืน เอ เอ็ม สิบ ลายใหม่ อาร์ พี ดี ลายใหม่แล้วก็ตัวโดดร่อนที่เป็นลายใหม่ สาม ชิ้นอีกเหมือนกัน และเซตสุดท้ายผมกับเซตของรางวัลใหญ่ผมก็ประกอบไปด้วยปืน ไอ ซี อาร์ วัน ลายใหม่ ปืนโรคัสลายใหม่ ปืน เอ็ม สี่ ลายใหม่ แล้วก็ตัวโดดร่มที่เป็นลายใหม่ โดยระยะเวลาของตัวกิจกรรมผมอยู่ที่ประมาณ สอง สัปดาห์กว่าๆนิดๆครับผม ก็เรียกได้ว่าก็ถือว่านานพอสมควรนะ คือถ้าเกิดว่าใครค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนี่ยยังไงก็สามารถเก็บแลกได้หมดแบบแน่นอน แต่เกิดว่าใครรีบครับผมอาทิตย์เดียวเนี่ยก็ได้ของรางวัลครบหมดเลยนะ เพราะว่าของรางวัลจิ๊กซอว์เนี่ยวันหนึงเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าใครที่ทำแล้วไม่พลาดเลยเนี่ยในส่วนของภารกิจจิ๊กซอว์เนี่ยใช้เวลา เจ็ด วันเนี่ยก็ได้ ยี่สิบ ชิ้นส่วนนะผมก็แลกได้ครบหมดพอดี แล้วก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการอัปเดตข้อมูลล่าสุดถึง quest ภารกิจมันใหม่ของน้อง Urban ก็เหมือนเดิมว่าสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทั้งในช่อง YouTube และในช่อง Facebook กันได้นะครับผมและวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ